ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมแล้วก็เข้าใจการทำงานของสื่อในการนำเสนอเรื่องราวที่ อยู่ในความสนใจของสาธารณะนะคะซึ่งเป็นหน้าที่ของสื่ออยู่แล้วสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับคนที่ กลุ่มที่ถูกเอาเปรียบหรือว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับความสนใจจากคนหมู่มาก แล้วก็เป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีปากมีเสียงในสังคมฉะนั้นก็สำคัญเป็นเรื่องสำคัญที่สื่อจะต้องฉายแสงไปที่คนกลุ่มนี้เพราะว่าถ้าสื่อไม่พูดแล้วใครจะพูดอีกตอนนั้นทำงานโต๊ะข่าวต่างประเทศเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนนะคะมันควรจะได้รับการเผยแพร่สองก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แรงงานเมียนมาเนาะซึ่ง เขาไม่ค่อยมี สำหรับเราอะสำหรับประสบการณ์ในชีวิตเราอะเรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่ค่อยมีปากมีเสียงในสังคมมากนักฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่สาธารณชนจะต้องได้รับรู้ค่ะสำหรับพี่ยืนยันค่ะเพราะว่าสื่อก็คือสื่อสื่อต้องนำเสนอ เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ถ้าสื่อไม่ทำแล้ว ใครจะทำอีก ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเสรีภาพสื่อได้รับการ raise awareness มากขึ้นหลายๆคนในสังคมหลายๆกลุ่มคนในสังคมรวมถึง กลุ่มคนที่เป็นผู้ออกกฎหมายหรือว่ากลุ่มคนที่เป็น decision maker policy maker อะไรเงี้ยมีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะแบบ international นะก็ดีใจค่ะโดย รวมถึงคนรุ่นใหม่ด้วยที่เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น